ผมไม่ได้เป็นแฟนภาพยนตร์ชุดไทบ้านเดอะซีรีส์ ได้เห็นข่าวได้เคยสัมภาษณ์ทีมงานได้เคยตามกรณีต่างๆที่เกี่ยวกับภาพยนตร์อยู่บ้าง แล้วก็รับทราบดีว่าภาพยนตร์ชุดนี้มีแฟนคลับอยู่เป็นเรื่องเป็นราวครับมีแฟนคลับอยู่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวณวันนี้ไทบ้านเดอะซีรีส์เดินทางมาถึงหนังเรื่องที่1 2 3 4เรื่องที่5ของโครงการนี้แล้วครับ หนังเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับกับภาพยนตร์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์เฉยๆนะครับตามมาด้วยไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.1 นะครับในปี 2561 ไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.2 นะครับที่กลายเป็นกรณีใหญ่โตแล้วก็กลายเป็นดราม่าแล้วครับหนังเกือบไม่ได้ฉายนะครับ มี ฉากพระร้องไห้ ซึ่งผมไม่เก็ตเลยตอนนั้นน่ะแต่ว่าน้องผู้กำกับกับทีมงานเขาก็ยอมทุกอย่างเพื่อให้หนังได้ฉายนะครับจะตัดจะเติดอะไรก็ทำอยากจะฉายก็สุดท้ายหนังได้ฉายแล้วก็ได้รับกระแสที่ดีครับจากแฟนๆไปนะครับจน2ปีที่แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือไทบ้าน X BNK48 จากใจผู้สาวคนนี้หนังเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่เพลงโคตรดังเลยครับเท่ากับว่าหนังชุดนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆครับจนณวันนี้เขาก็ มันก็ไม่เชิง spin-off เนาะ คือตัวชื่อเรื่องเนี่ยมันเหมือน spin-off ตัวชื่อเรื่องมันเหมือน spin-off มันใช้ว่าไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเท่าที่ย้อนกลับไปดูถ้าผิดผมรบกวนแฟนๆไทบ้านเดอะซีรีส์ช่วยแก้ด้วยก็แล้วกันนะครับ โครงเรื่องของไทบ้านเดอะซีรีส์เนี่ยมันว่าด้วยตัวละครจาลอดอยู่แล้ว ตัวละครจาลอดมีผู้หญิงอีก2คนคือภาคแรกอีไม่ประสีภาษาอีอยากมีแฟนอีก็จีบคนนู้นคนนี้เยอะแยะไปหมดแต่มีตัวละครผู้หญิง2คนที่เป็นตัวละครหลักนั่นก็คือตัวละคร ครูแก้ว แล้วก็ตัวละครหมอปลาวาฬ ที่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดสุดท้ายจาลอดเลือกครูแก้วถูกไหมฮะ แล้วก็เป็นแฟนกันอยู่มาเรื่อยๆ ตั้งแต่ไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.1 2.2 ก็มีฉาก love scene อะไรนู่นนี่นั่นมาตลอดซึ่งระหว่างทางเราก็เห็นตัวละคร หมอปลาวาฬอยู่ในนั้นบ้าง รอยทางชีวิตรักของจาลอดกับครูแก้วก็ เท่าที่เห็นมาก็ดูไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่มาโดยตลอด ตั้งแต่ภาคแรกมาเนี่ยใช่ครับตลอดระยะทางถึงแม้ว่าทุกภาคจะมีฉากมีเรื่องมีจังหวะจะโคนที่มันดูซีเรียส แต่ว่าจำนวนมากมันก็มาพร้อมกับ feel แบบหนังตลก โอ้แต่คราวนี้ ตัวอย่างไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬที่กำลังจะเข้าฉายเนี่ย ท่าทางว่าคนทำเขาจะเอาจริงเอาจังมากครับกับการปรับให้ mood and tone ไทบ้านเดอะซีรีส์ครั้งนี้เนี่ย มาในโทนแบบ โรแมนติกดราม่า น่าจะเป็นฟอร์มใหม่ของไทบ้านเดอะซีรีส์ครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาก็มา comedy ที่มีดราม่าอยู่ในนั้นผสมอยู่ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามาคราวนี้เขามาดราม่าเลยครับ เพราะมันเป็นจังหวะจะโคนที่ ตัวละคร3ตัวที่แฟนๆไทบ้านเดอะซีรีส์รู้จักมาตั้งแต่ภาคหนึ่ง หรือถ้าอยู่กันมาก็อยู่กันมา5ปีแล้วครับ จารอด ครูแก้วหมอปลาวาฬ มันถึงทางเลือกสำคัญเรื่องราวมันจะไปยังไงต่อ ซึ่ง อันหนึ่งที่เราไว้ใจคนทำไทบ้านเดอะซีรีส์ไม่ได้ก็คือ เขาไม่เบามือฮะเขาเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ค่อนข้างจะมือหนักพอสมควร คำว่ามือหนักคืออะไร ผมพูดชัดๆได้ฮะว่าคำว่ามือหนักคือ มันมีตายได้นะครับ มันมีตายได้อันนี้อันตรายมากเลย เราเห็นไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.2 มาแล้วนะฮะว่าเรื่องมันลงแบบไหน ผมว่าหวาดเสียวฮะผมว่าหวาดเสียวมากผมเห็นมีฉากงานศพด้วยซ้ำไป ผมไปดูเบื้องหลังมานะครับไม่รู้ใครตายแหละแต่ว่า กูฮากลัวขนาด <laughs> เรื่องรักสามเศร้าคราวนี้เขาจะไปทางไหนผมว่าทีมนี้มือหนักครับทีมนี้เอาจริงๆแล้วมือหนักพูดตรงๆนะทีมไทบ้านเดอะซีรีส์เนี่ย ถึงแม้จะเป็นแบบผมว่าเขาคงเป็นเพราะว่าเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยแหละเขากล้าทำ ก่อนหน้านี้อีกโปรเจกต์อีกเรื่องนึงเนี่ย ที่เป็นแบบ ที่คล้ายๆไอ้มามามิยานะฮะที่มีผู้ชาย3คนแล้วมีน้องผู้หญิงไม่รู้ท้องกับใครอ่ะโอ้ยก็มือหนักมากนะครับ ไอ้นั่นก็มือหนักมาก ดังนั้นไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬจะมือหนักไปเบอร์ไหนเนี่ย อันนี้ไม่ต้องบอกแฟนๆไทบ้านเดอะซีรีส์ฮะผมว่าเขาดูอยู่แล้ว แต่ใครไม่เคยดูเนี่ยอันนี้ผมว่าพูดได้ชัดเจน ว่าถ้าจะไปดู คงต้องเก็บภาคเก่าๆก่อน อย่างน้อยก็3ภาคครับอย่างน้อยก็ไทบ้านเดอะซีรีส์แล้วก็ 2.1 2.2 เพื่อสร้างความผูกพันระหว่างตัวละคร ทั้ง3ตัวกับเรา เราต้องจะดูหมอปลาวาฬเราต้องรู้จักหมอปลาวาฬจารอดแล้วก็ครูแก้วแบบ รู้จักอะฮะรู้จักและ เชียร์ใครบางคนน่ะ แล้วรู้สึกไปกับใครบางคนน่ะเช่นรู้สึกเชียร์ ครูแก้วว่าครูแก้วไม่น่าโดนแบบนี้ หรือว่ารู้สึกว่าไอ้เฮียจารอดมึงทำไมเป็นคนแบบนี้หรือว่ารู้สึกว่าหมอปลาวาฬจ๋ามาทางนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> ผมว่า cast ก็ดีอ่ะ cast เก่งมากเลยไม่รู้ยังไงมาแต่มันดูพอดีแต่อย่างที่บอกครับมือหนักนะครับทีมนี้มือหนักมากนะครับเตือนน้องๆนิดนึงนะครับประนีประนอมกับผู้ชมสักนิดนึงฮะ มือหนักขนาดนี้อันตรายไม่รู้จะลงเอยแบบไหนนะครับซึ่งผมว่าเขาไม่วนๆเวียนๆซ้ำๆซากๆแน่ครับ ผมว่าเขาไม่วนๆเวียนๆซ้ำๆซากๆแน่ เขามีทางไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณไหวไหมกับทางที่เขาจะไป ผมว่าอันนี้เลย คุณไหวไหมกับทางที่เขาจะไปผมยังไม่ได้ดูผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับถ้าอยากดู ไทบ้านเดอะซีรีส์ก่อนหน้านี้เข้าใจว่าไทบ้าน Channel ใน YouTube ของทีมนี้เนี่ย เขามีให้ดูอยู่ สามารถไป น่าจะไป Membership หรือว่าไปจ่ายเพื่อดูได้ครับไม่แพงมากมายนักอุดหนุนผู้สร้างโดยตรงได้เลยแล้วก็ เป็นการเตรียมพร้อมที่จะมาดูไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬฉบับนี้ อันนี้ต้องปรบมือให้กับน้องๆทีมสร้างทีมนี้จริงๆนะครับเก่งมากเก่งมากแล้วก็ ผมนับถือมากเลยอะว่าแบบมีฝีมือจริงๆแล้วรู้จักว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ หลายคนพูดอยู่บ่อยครั้งครับว่า หนังไทยโอ้โหเราจะจ่ายเพื่อจะไปสู้หนังฮอลลีวูดได้ยังไงเราจะไปสู้เขาได้ยังไง ไทบ้านเดอะซีรีส์เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งครับว่าเราสู้ได้ ถ้าเรารู้จักตัวเองดีพอ ไอ้คนไม่รู้จักตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทำหนังในแบบที่ฝรั่งทำครับ คือมึงจะไปสู้อะไรจะไปทำหนังฮีโร่สู้เขาแล้วจะไปสู้ได้ยังไงเราต้องทำหนังในแบบที่ฝรั่งมันทำไม่ได้ครับฮอลลีวูดมันไม่มีทางทำได้ คือเอาให้ตายหานะครับต่อให้เป็นคริสโตเฟอร์โนแลนมึงก็ทำไทบ้านเดอะซีรีส์ไม่ได้ครับไม่มีทางต่อให้10เจมส์แคมรอนคุณก็ทำโฟร์คิงออกมาไม่ได้ครับไม่มีทาง ต่อให้เจมส์วานทำคอนจูริงเก่งขนาดไหนเนี่ย เจมส์วานก็ทำร่างทรงไม่ได้ครับเพราะเจมส์วานไม่ใช่คนไทย เราต้องทำสิ่งที่เรารู้จักดีๆฮะ แล้วทำออกมันให้มันได้แบบเนี้ย โอ้ผมว่านี่เก่งมากเลยครับรู้จักตัวเองแล้วรู้จักเรื่องที่ตัวเองเล่าดีมากๆดังนั้น อันนี้ไม่ต้องสนับสนุนเพราะว่าเป็นหนังไทยผู้สร้างไทยเลยฮะสนับสนุนได้ครับเพราะว่ามันเป็นหนังดีครับ